ก็ผมก็อัดไปนานแล้วนะครับ แต่ก็เกิดข้อปัญหานิดหน่อยครับ ก็ เสียงมันหายนะครับ เสียงมันหายนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เลยต้องมาลบคลิปนะครับ แล้วก็มาอัดใหม่นะครับ คือมันไม่ใช่ EP หรอกครับ มันเป็นคลิปสั้นๆแหละครับ แต่ ก็คือแบบคลิป <laughs> มันหยุดอัดเองครับ แล้วผมก็ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เสียงหายครับ ตามคำเรียกร้องครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเปิดซีรีส์ใหม่นั่นเองครับ ก็เป็นซีรีส์สร้างบ้านอัตโนมัติ เป็นซีรีส์สร้างบ้านกันนั่นเองครับ ก็ฝากซีรีส์ดีด้วยนะครับ ซีรีส์นี้ก็พัก Survival ไปก่อนนะครับ ก็พัก Survival ไปก่อนนะ มาดูซีรีส์นี้กันก่อน มาดูซีรีส์ใหม่ก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็นประมาณนี้ ฮะ อ๋อ ไม่มีอะไร ก็เอา trapdoor trapdoor อือฮึ เอา trapdoor อยู่ไหนเนี่ย door นะไป trapdoor trapdoor ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็เอาไอ้เจ้านี่มาแทนอันนี้แล้วกัน ไป โอ้ยมันก็จะค้างนิดนึงนะทุกคน ขอโทษวางผิดที่ นี่ ก็เปิดบ้านมาก็ลงไปข้างล่างอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำเป็นรั้วละกันนะครับ ใช้เป็นรั้วสีฟ้านะครับหรือรั้ว Nether นั่นเอง ก็เป็นรั้วใน warp fungus นั่นเป็นรั้วของไม้ warp fungus นะครับ ก็สวยดี ก็ผมเป็นคนชอบสีฟ้านะ แต่อันนี้มันก็ มันไม่ติดไฟจริงครับ แต่ มันไม่เข้ากับโทนเราอะโทนเราเป็นสีขาวนะ เพราะฉะนั้นเราใช้ไม้ อันนี้แล้วกันเนาะไม้ขาวนะ พอเรามาเป็นโทนสีขาวเราก็ต้องใช้ไม้ขาวใช่ นี่นะแล้วก็จะประมาณนี้ ก็ สลับสลับสลับ สลับนี่ สลับ ชึบชึบ อ่านี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเล่นๆนะก็เป็นสวนหย่อมนะครับ ตรงนี้หน่อยละกันอ่าฮะทุกมุมเลยทุกมุม นี่ ตรงนี้ยกเว้นมุมนี้เอ๊ะเรามุมนี้เอาด้วย มุมนี้วางเป็นไอ้พวกนี้ไปแล้วกัน โอเค เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาหมดเลย น่าสนใจน่าสนใจ มานี่พวกนี้ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะก็ขอโทษด้วยนะ จึ๊บ จึ๊บ ถามว่าสวยไหมอุ้ยสวยสวยสวย สวยใช้ได้สวยใช้ได้อ่าฮะ ก็สวยแหละ สวยอยู่สวยอยู่ ซึ่งบ้านพวกนี้นะคะว่าเอาไปทำอะไรนะก็เล่นๆครับก็มาทำซีรีส์สร้างบ้านนั่นเองเนาะก็ซีรีส์สร้างบ้านอยู่นะครับก็จะอยู่ตอน 1.18 อาจจะ 1.18 มาก็อาจจะลบซีรีส์นี้ออกไปแล้วมาทำซีซั่นใหม่นะอาจจะเป็นซีซั่น2นะพวกนี้นะ ถ้า 1.18 มาก็จะนับเป็นซีซั่น2นะครับ ก็ได้ละมั้งนะบ้านพวกนี้นะครับก็ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งนะครับ สร้างบ้านสร้างบ้าน ประมาณนี้ดีป่ะวะ คือผมเนี่ยมันห้ามมีที่โล่งครับก็เป็นสายห้ามมีที่โล่งนะครับก็ จะต้อง อย่างนี้ตลอด ไม่สวยอ่ะ ถ้าไม่ถูกใครไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ เราวางผิดเหรอ ทำไมมันวางไม่ได้อ๋อ ตรงนี้ก็วางเป็นพรมไปแล้วกันพรมไปแล้วกัน พรมพรมพรม เอาพรมเป็นสีสีนี้แล้วกันเอาสีเทาแล้วกันเนาะ ไม่ถูกใครไม่ถูกใจใครขอโทษด้วยนะครับ วางผิดวางผิด ต้องเป็นแบบนี้ ฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแท็บดอนะแท็บดอแท็บดอ นี่เราก็วางไปประมาณนี้ฮะ สวยละมั้ง ตรงนี้ก็ปิดไปปิดไปปิดไป แล้วก็ชึบ อือฮึก็ได้แล้วมั้ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นสีเทานะครับ โอ้ย ถ้ามีที่โล่งในบ้านผมนะ ถ้ามีที่โล่งในบ้าน ถ้ามีที่โล่งในบ้านผมครับ ป๊กป๊ก ป๊กป๊ก อ่าฮะ ประมาณนี้สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ ห้ามโล่งในบ้านของผม ถ้ามันโล่งในบ้านของผม ผมจะเปลี่ยน <laughs> ไม่ จะเปลี่ยนให้มันไม่โล่ง ห้ามโล่งในบ้านของผม ชึบ สวยอยู่ สวยอยู่ ตรงนี้ก็เป็นอะไรอย่างนี้นะ เป็นที่วางของนะ ก็ที่วางของปลอมนั่นเองครับ พอเราเข้าบ้านมาแล้วก็จะประมาณนี้ ประตูเป็นประตูอันนี้แล้วกันเนาะ มันจะสวยหรือเปล่า ก็สวยแหละ ไม่ถูกใจใครขอโทษด้วยนะคะ มันไม่เข้ากับโทนแล้วอะ พอเรามันเป็นสีขาว สีขาวก็เป็นเอานี้แล้วกัน ไม่ใช้ประตูเหล็กนะคะ เพราะว่า ประตูเหล็กเปิดยากยาก ไม่ค่อยใช้ ผมไม่ค่อยชอบประตูเหล็กสักเท่าไหร่ โอเค เปิดประตูมา ต่อไปนะ วางเป็นไว้คอนกรีตไปประมาณนี้นะ มันอย่างนั้นแหละ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะ ก็มองจากมุมไกลๆก็สวยนะ เดี๋ยว EP 2 เดี๋ยว EP หน้ามาแต่งเฟอร์นิเจอร์นะ ก็อาจจะใช้สีดำด้วยนะครับ อาจจะเป็น สีดำด้วยนะ อาจจะมีออกประมาณสีดำด้วยนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ สีดำก็อาจจะไม่ได้ใช้หรอก ตอนนี้จะเป็นโทนขาวนะ บ้านแรกจะเป็นโทนขาวนะ ก็ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเสาแล้วเนาะ ก็ วางไป ชึบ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  เว้ย โอ้ย ไปฝั่งนี้ แล้วก็วางประมาณนี้ ฮะ แล้วก็ ยังไงต่อ กระจกในตำนาน วางไปประมาณนี้ แล้วก็วางมาประมาณนี้ฮะ ชึบชึบแล้วก็วางไปประมาณนี้นะคะโอเค โอ้ย อือฮึ แล้วก็เป็นประมาณนี้ อ่ะฮะ แล้วต่อไปเราก็จะวางเป็น ตรงนี้เป็นแค่ อันนี้เป็นแค่แบบบ้านนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทางยาวๆชึบชึบ ชึบ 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 ตรงนี้มันแสงอะไรวะเนี่ย แสงอะไรอ๋อแสงฝั่งนี้แน่เลย โอ้ สวยจริงจ้า อันนี้เป็นกระจก ก็นับแต่ว่าเป็นกระจกแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ดิเล่นดีๆหน่อยเล่นดีๆหน่อย ทำไงต่อเหรอ เอาตรงนี้ออกแล้วกันเล่นทรงหน่อยเล่นทรงหน่อย ฮะ ทำไมต้องกดชิปด้วยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันต้องกดชิปด้วยไม่รู้เหมือนกัน ชิป วางผิด โอ้โหวางผิดรัวๆ อือฮึประมาณ นี้นะครับ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับก็กระจกกระจก อันนี้ก็กระจกนะครับนี่ วางไปกระจกในตำนานเลยนะเนี่ยกระจกแบบนี้มันกระจกในตำนาน กระจกที่คนหลายคนชอบสร้างกันนะครับ อือฮึ ผมบอกแล้วอย่ามีที่ว่าง ในบ้านของผม ตรงนี้แม่อ่ะ ฮะตรงนี้ก็เป็นการเปิดบ้านนะครับก็ มาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็ ตรงนี้วางผิดปะวะตรงนี้ถูกแล้ว นะอันนี้ไม่ได้ออกแบบนะก็ไม่ได้ออกแบบมาจากใครนะก็ไม่ได้ออกแบบเองด้วยนะ คือแบบผมสร้างสดอันนี้ผมสร้างมั่วนะผมสร้างสดเลยนะเนี่ย สวยใช้ได้สวยใช้ได้ ก็เปิดประตูไปประมาณนี้ แล้วเราควรไปฝั่งไหนเหรอ นั่นสินะสมองตันแล้ว สมองตันแล้วอ่ะเราควรไปฝั่งนี้แน่เลยฮะไปฝั่งว่า ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้สัก หนึ่ง สอง โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ่ะฮะ 10 บล็อกเหรอ 10 บล็อกจะสวยเหรอ ผมว่ามัน 5 บล็อกก็พอแล้วมั้ง ผมไม่ชอบบ้านใหญ่อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวยดี สวยดี 5 บล็อกนะ 5 บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวยใช้ได้ สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ อืมฮึ อืมฮึ นี่ ประมาณนี้ 5 บล็อกนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นกำแพง ก็สวยแล้ว ก็สวยแหละมั้ง ผมไม่ค่อยชอบบ้านใหญ่ๆนะทุกคน ชิบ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  แต่ละห้องค่อยมาแยกนะครับ ก็วางพื้นไปเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสคริปต์ครับ ประมาณนี้สวยไหม สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่มั้ง คุยคนเดียว ผมจะเอาเป็นห้องแคบๆเนาะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ ห้องแคบๆ สำหรับห้องแคบๆนะครับ พยายามประหยัดพื้นที่ได้ที่สุด เพราะว่าผมไม่ชอบบ้านใหญ่นะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ดีอยู่แล้วแหละว่าผมไม่ค่อยชอบบ้านใหญ่เนาะ ผมชอบแบบห้องเล็กๆ มินิ มินินะครับ ก็น่ารักดี มินิ มินิ ก็ตรงนี้ก็วางไปเพื่อประหยัดเวลาสคริปต์ครับ ฮะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ก็วางมุม สาม สี่ บ้านนี้สูง 4 บล็อกน้ำ 5 บล็อกดีไหม 4 บล็อกเหรอ เหยียดนะครับเก๋ ก็ 4 บล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนั้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าฮะ โอเค สอง สอง สาม สี่ ตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เท่ากับมันขึ้นมาแค่สองเหรอ สาม สี่ อุ๊ย ค้าง <laughs> lag นิดนึงนะ เพราะผมลง shader นะ ก็เป็น shader อะไรไม่รู้นะ ก็นั่นแหละ ก็ shader นะ ปกติ ก็ shader ปกตินะครับ ชิบชิบ ประมาณนี้ โอ้ย โอ้ย ค้าง ทำแบบไหนดีอะ ประมาณนี้เหรอ ประมาณนี้มันเหมือนมันดุน นะคะเราแยกห้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเนาะตอนนี้ก็แยกห้องได้แล้วนะครับก็วางประตูไปเลยปุ๊บ ตรงนี้เป็นห้องน้ำเนาะ แต่มันวางผมได้แค่ข้างหน้าอย่างนั้นเลย ผู้ชายมันมีคนกันครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สวยมั้ง ไม่รู้ ต่อไปก็วางเป็นขอบนะครับ1 2 3ที่จริงเราสวมแค่3บล็อกนะแต่เราจะสร้างหลังคาเราก็สร้างหลังคาไปก็เลยกลายเป็น4นะครับ2 3 4ต่อ1 2 3 4อ่ะฮะถูกแล้วถูกแล้ว ตรงนี้ก็วางไป1 2 3 4 1 2 3อ๋อ4ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น หน้าต่างไป นี่ อ่าฮะ สวยมั้งไม่รู้ ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนแล้วก็2 3 4ฮะ ก็สวยอยู่อะมั้ง ก็ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า1 2 3 1 2 3ตรงนี้ว่าง ชึบนี่ตรงนี้ก็1 2 3 4อ่าฮะ หรือว่าวางตรงนี้ไม่วางแล้วกันนะครับก็วางเป็นบล็อกควอตซ์ ปกติเนาะ ตามจริงสูงแค่3บล็อกตอนนี้ฮะ ทำไมมันเกินมาบล็อกหนึ่งเนี่ย ก็เกินมาบล็อกหนึ่งก็นิดหน่อยนะนิดหน่อย ใช่เนียนๆสวยอยู่สวยอยู่ เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวเรามาสร้างเฟอร์นิเจอร์นะ แต่ part นี้ยัง เพราะขี้เกียจนะครับ ก็ขี้เกียจ ผมไม่ได้อัดต่อกันเลยนะครับทุกคน ผมขี้เกียจนะครับ เอาความผิด ฝั่งนี้ก็เป็นเสาไป สวยใช้ได้ มั้ง สวยใช้ได้มั้ง โอเค แค่นี้มันก็พอแล้วล่ะมั้ง อ่าฮะ สวยอยู่ สวยอยู่ อุ้ย เก็บมุมล่างด้วย เก็บมุมล่าง สวยอยู่มั้ง ก็ไม่รู้ว่าสวยเปล่านะทุกคน ตรงนี้ก็ปิดไปเลย ปึ๊บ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  ชึบชึบ ปิดตรงนี้ปิดนะครับ ใครที่เล่นใช้ shader นี้เหมือนกันก็ระวังแสบตานะครับ แสบตาแล้วแหละ มันเริ่มแสบตาแล้วแหละ ก็เริ่มแสบตาแล้วล่ะครับ ฮะ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องปิดหรอก ก็ปล่อยๆไปนะ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันเนาะ แต่ก็ปิดๆไป ก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอันนี้ เกินมาบล็อกหนึ่ง ต้องเอาอีกบล็อกหนึ่ง ชึบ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  นะครับ ก็วางไปเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสคริปต์ครับ ตรงนี้ผมว่าอุดไป ผมว่าอุดดีกว่านะ ตรงนี้ผมว่าอุดดีกว่า สวยๆดู ตรงนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำแม่งเล็กมาก แล้วกูจะไปทำอะไรได้วะเนี่ย ขยายหน่อย ขยายหน่อย ห้องอาบน้ำมันเล็กไปอ่ะ ลองรวมกับห้องข้างๆดีไหม น่าสนใจ ถ้าเอาไปรวมกับห้องข้างๆ มันก็จะสวยละมั้ง ไม่รู้นะเนี่ย ลองเอาไปรวมกับห้องข้างๆดีกว่า ฮะ ลองเอาไปรวมกับห้องข้างๆนะ ตรงนี้ก็เอาออกไปนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่มุมแล้วนะครับ ตรงนี้เอาออก เพราะว่ามันไม่ใช่มุม โอเค ตรงมาตรงนี้ ได้ไหมนี้ น่าจะได้ละมั้ง สวยอยู่ สวยอยู่ อุ๊ย มันกดผิดขอโทษ ชึบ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  สวยละมั้ง มั้งด้วยนะ มันต้องมั้งนะครับทุกคนครับตรงนี้ก็วางเป็นหน้าต่างไป เอ้ยไม่ใช่ดิปิดข้างบนไป ก็จะมืดนิดนึงนะครับ ใช้เป็นอันนี้แล้วกัน คือ texture นี้มันจะออกเน้นแสงนะมันจะเป็นแสงสีส้มๆอะไรประมาณนี้นะครับนี่ ก็สวยละมั้ง ก็เป็นแสงสีส้มนะครับ ก็ขึ้นไปข้างบน ขึ้นมาประมาณนี้ ซึ่งแสงมันก็ทะลุบล็อกได้ครับมันเป็นอะไรที่ว้าวมาก แล้วก็ไม่เป็นเวลาสคริปต์ครับแน่ใจนะว่านี่มันบ้านเล็กๆผมว่ามันไม่ใช่บ้านเล็กๆแล้วว่ามันบ้านใหญ่อยู่นะ ก็วางๆไปเถอะนะก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนาะ ก็นั่นก็วางๆไป มันเป็นห้องที่แบบอบอุ่นอบอุ่นนะ นี่มันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากคือแบบโอ้โห shader นี้ใครที่ชอบความอบอุ่นนี่มาใช้ shader นี้เร็วนะคะมันก็ได้แหละก็เขาไม่ได้แจก ก็ shader นี้ก็สวยนะ ก็เป็น shader ออกสีประมาณแบบ ยังไงอะเป็นสีประมาณแบบ เป็นสีแบบ อะไรมันเป็นสีอะไรอะมันเป็นสีส้มๆอะ มันออกเป็นสีส้มๆอ่ะนะทุกคน ก็สวยๆละ ค้าง <laughs> มันก็ออกสวยๆนะก็สวยมากเลย สำหรับคนชอบความอบอุ่นก็มาใช้ shader นี้ได้นะครับ 1.17 มานี่มีของเล่นใหม่ให้เยอะแยะมากเลย ต่อไปขอดอกไม้หน่อยสิ ดอกไม้ดอกไม้ฮะเราจะใช้เป็น warp fungus ดีไหม warp fungus ใครมันจะไปใช้ warp fungus มาตกแต่งบ้านวะเนี่ย อยากรู้จริงๆก็อาจจะมีอยู่นะ ฮะ ตอนนี้ก็มาเป็นของตกแต่งเป็นเล่นๆนะเดี๋ยวมาทำจริงๆนะครับก็พื้นที่นี้ผมจะลงไม่ได้เลยใช่ไหมนะคะ ก็ผมชอบเป็นดอกไม้นี้นะก็ใส่ จะเป็นทุกแบบใส่แบบ เดี๋ยวกับแบบ สวนดอกไม้เลย ตรงนี้ก็กั้นๆไป ตรงนี้ก็กั้นๆไปเถอะ ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรเนาะ แล้วต่อไปก็ เปลี่ยนเป็นบล็อกอันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็วางเป็นประตูไป โอ้โหวางไป2นัดเลย โอเคครับไม่เป็นไรเวลาสัก ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ใครไม่ได้ยินขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า เสียงมันก็จะอาจจะไม่ได้ยินนิดนึงนะคะ ก็เป็นแฟลชโทรมานะก็ไม่ต้องตกใจนะ เฉดได้สวยสวยสวยมากครับ ตรงนี้มันมืดไปหน่อยอ่ะปักไฟไปประมาณนี้ ว้าวบ้านหลังนี้สวยมากเดี๋ยวเจอกันต่อ EP นะคะเพื่อนประกาศแบบ ไปรอ แม่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ว้าว กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายอย่าลืม ทำอะไรให้ด้วยนะเย้บ๊ายบายไม่ใช่ทำอะไร อะไรของเราเดี๋ยวปลูกต้นไม้นิดนึงเนาะก็ปลูกตรงนี้ไปนิดนึงนะแล้วก็จะได้จบกันจริงๆแล้ว ก็เอายามา ปึ๊บปึ๊บโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อ อะไรคือเพื่ออะไรเงี้ยคือแบบโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอกราบ สวัสดี ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ บาย